เรื่องหลอนจากการที่เราไปทำงานแม่บ้านที่ประเทศออสเตรเลียทุกคน มันเจออะไรมาหลายอย่างมาก วันนั้นเราไปทำตึกมหาลัยแห่งหนึ่ง
อืมอืมอืม
ที่ชื่อดังมากๆในเมลเบิร์น
อืม
เป็นตึกที่เราสองคนทำความสะอาดประจำแล้ว
เราทำกะกันคืนกันอยู่สามคน ชั้นสามถึงชั้นสิบ
นะมันเป็นตึกใหญ่ๆสูงๆเว้ย และในตึกนั้นน่ะมันจะมีพวกแบบห้องแลบ ห้องวิทยาศาสตร์ มันจะดูหลอนๆอยู่แล้วนะ
โดยปกติห้องพวกนั้นปิดไฟมืด
ทุกห้อง เพราะว่าไม่มีนักเรียนแล้วไง
เราต้องเป็นคนไปเปิดไฟเพื่อที่จะเปิดเช็คห้องและทำความสะอาดเว้ย
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง เขาไม่ให้เราไปทำตึกนั้น มันมีตำรวจอยู่หน้าตึกเต็มไปหมดเลย
วอวอวอเลยใช่ไหม
วอวอวอหน้าตึกเราก็แบบ
ไอ้เชี่ยชิบหายนะ
เกิดอะไรขึ้นกับตึกเรา
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเราก็ถูกย้ายตึกไปข้างๆ
ก็ supervisor ก็บอกเลยว่า someone suicide ทุกคน suicide ขึ้นคำศัพท์หน่อย suicide
แปลว่าฆ่าตัวตาย
เอาไอชิบหาย
ในตึกนั้นทุกคน
เราก็บอกแว่แว่
ว้า
supervisor ก็บอกว่าเขากระโดดจากชั้นสิบมายังชั้นหนึ่ง landing
พรื้
landing พรืบข้างในตึกนะ ไม่ใช่ข้างนอกตึก
ทุกคนงงว่าในตึกมันเป็นยังไง
อืม
คิดในหัวก่อนนะว่า มันจะมีมุมที่มันเป็นบันไดเดิน
อืม
เป็นบันไดเดินวนในตึก และในบันไดเดินมันจะมีร่องตรงกลางที่มันลงมาข้างล่างได้
อ่าเป็นสิ่งที่เราต้องผ่าน
เขา ทุกวันและทำความสะอาดด้วย
อืม ไอ้ยะ
เขากระโดดจากตรงนั้นแล้วมันก็ร่วงลงมาอะตรงบันไดมันจะมีกระจกใช่ปะกั้นเป็นราวบันได
อืม อืม
กระจกแตกเพราะว่าความแรงจากชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบอะ
อืมอืม
มันตัวเขากระแทกลงมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีพัดไปข้างๆเนี่ยปึ้งมันก็แตกปึ้งริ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 งในตึกของเรามันมีประมาณสี่คนอ่ะเราทำสามคนชั้นสามถึงชั้นสิบแต่คนที่สี่เนี่ยเขาจะทำชั้นล่างถึง basement basement คือชั้นล่างสุด
อืม
เขา
เขาเห็น
เห็น คนตกมาต่อหน้าแล้วก็แบรกกระจายอ่ะโชคดีที่เราไม่ได้เห็น
อืมอืม
เพราะว่ามันไม่ใช่กะเราตอนนั้นเขาฆ่าตัวตายตอนบ่ายสามโมง
อ่า อ่าซึ่งความพีคก็คือวันถัดไป supervisor ให้เรากลับไปทำงานที่ตึกเดิม
ตึกเปิดแล้วแต่ไม่ได้เปิดให้ทุกคนเข้าไปเรียนนะเปิดให้เราไปเข้าไปทำงานเว้ย
ใช่ วันนั้นตึกเงียบกริบพอนักเรียนยังไม่กลับมาทำงานเงียบจริงๆ
เงียบมาก
เงียบแม้จะเสียงบันไดเลื่อนน่ะไม่มีพอไม่เปิดบันไดเลื่อน
ไฟ
อีก
บันไดเลื่อนคนก็ไม่มีมันเงียบมากแล้วมันหลอนอ่ะมันแบบมันมีเสียงลมวีวีวีคือช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาวทุกคนมันมันมันมืดไหวอ่ะทุกคน
อืม อืมอืม
และเราก็ทั้งตึกทำอยู่สามคน
อืม
เออ
เราก็เลยเกาะแขนกันเดินแบบนี้
สามคนปกติเราจะทำแยกชั้นกันเพราะว่ามันจะไวแต่เนี่ยเราคือต้องเดินทุกชั้นไปพร้อมๆกันน่ะเพราะเรากลัวผี
อื ม เออ
คือแล้วเนี่ยร้องไห้เพราะว่าเอ้ยมันไม่ไหวว่าเรา เรากลัวผีมากๆอ่ะ
พอเราเข้าไปอ่ะเราก็เห็นเศษกระจกที่มันแตกที่เขายังไม่คลีนเว้ยเราก็มีคนวางดอกไม้เอาไว้เพื่อไว้อาลัย
โอ้โห วินาทีนั้นคือนรกเลยอะแล้วไอ้ชั้นที่เขาวางดอกไม้เป็นชั้นที่เราเป็นชั้นที่เราเก็บของเป็นชั้นที่เราอยู่บ่อยๆทุกครั้งอยู่แล้วอะ
อืม
เออ แล้วมันมืดมากเราอะได้ยินเสียงบางอย่าง
คือ เออ
ขึ้นมาเสียงแบบครึบ
คือ เราก็จินตนาการไง <laughs> ใช่ไหม
แม่งใช่ปะวะ
เราจินตนาการใช่ไหม
ใช่ปะวะเราก็แบบนี่ก็กรี๊ดเว้ยร้องไห้ร้องร้องร้องแล้วก็แบบ เฮ้ย
เราเองก็แบบเหมือนว่ามันเหมือนมีลมอ่ะคือความตึกอยู่ชั้นสูงๆเวลามันมีลมแรงๆมาเสียงมันก็จะ
แล้วมันมีหน้าต่างเสียงหน้าต่างมันกระทบกรึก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 
อืม อืมโดยปกติไม่คิดอะไรตอนนี้กูคิดไง
คิดทุกเรื่องเลยแล้วชั้นที่เรากลัวที่สุดคือชั้นสิบมันเป็นชั้นที่เขาว่าดิ่งลงมาเว้ยมันหลอนนะแล้วชั้นนั้นไฟแม่งไม่ติดลวกๆเลยค่ะ
ลวก
รีบย้ายชั้นเลยเพราะมันเป็นชั้นที่เขากระโดดลงมานี่เราเดี๋ยวเล่าก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนักศึกษาที่กระโดดลงมาเขาเป็น
ๆอืม
international student
อืม
เขามาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ แล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบโดดเดี่ยว เรียนก็เครียด
อืม
หลายๆอย่างมัน
เขาอาจจะเป็นซึมเศร้าด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันลุมเร้ามากๆทุกคนต้องบอกก่อนว่านักเรียนที่มาเรียนที่ต่างประเทศอะบางทีอะมันไกลครอบครัว แล้วมันเรียนหนัก มันหลายๆอย่างมันถาโถมมามันจะลุมเร้า
อืม
อืม ซึ่งมันจะต้องรับมือกับความกดดันในจิตใจให้ได้ถ้าเรายังปรับตัวไม่ได้ เออแล้วก็อยากให้มีสติซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้จริงๆทุกคนเพื่อนเราอ่ะเขาเป็นคนอินเดียเขาทำอยู่ข้างล่าง
อืม
เขาเขากลัวมากเขานั่งช็อกอยู่แล้วเขาก็บอกว่าขอเปลี่ยนตึกได้ไหมเขาทำไม่ไหวจริงๆไม่ได้
เออไม่ได้ก็เลยนี่ก็เลยพวกเราก็เลยคิดว่าถ้าให้พวกกูเปลี่ยนตึกอ่ะก็คงไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ขนาดเขาเห็นคาตาเลยนะว่าร่วงอยู่ตรงนั้นน่ะเขายังไม่ได้เลยก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องอดทนทำต่อไป
อืม เออ เออ
ตอนแรกเราจะย้ายขอลาออกเว้ย
อืม
แต่ก็คิดว่าแม่งที่นี่แม่งโอเคไงทำงานแล้วมัน
อืมจริงๆแบบว่ามันโอเคทุกอย่างเลยเว้ย
สวัสดิการค่าแรงมันโอเคแต่ติดที่ว่ากูกลัวผี
อืม
ซึ่งอันเนี้ยที่เรามาเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าเขาอาจจะมีการปิดข่าวหรืออะไรใดก็ตามแล้วก็เลยบอกชื่อมหาลัยไม่ได้ก็เลยอยากจะมาแชร์ความหลอนที่เราเคยเจอมาจริงๆ
อืม อืม สรุปก็คือเราก็ยังทำงานอยู่ที่ตึกนี้
ต่อไป
ต่อไปเนอะเออเพราะว่าสวัสดิการมันดี
เรื่อยๆ วันนี้กูไม่กลัวผีกลัวกลัวไม่มีกิน
เออ สรุปเจอไหมผี
ก็คือยังไม่เจอแต่มันหลอนนะคือเราเราจิตตกไปช่วงนึงเลยนะว่าเออตอนนั้นเราก็เศร้าอยู่แล้วคิดถึงบ้านอ่ะงานมัน
อืม อืม
อะไรอย่างนี้เหรอวะเนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันคาดคิด
อืมเออ อืม
ก็อยากให้เตรียมตัวนะจ๊ะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนภาษาที่ประเทศออสเตรเลียห่างการเรียนไปนานมากๆอยากจะมาเรียนแล้วก็เรียกว่าอะไร
ใช่ มาเจอประสบการณ์ดีๆแบบนี้
ใช่ ก็มาลองกัน สามารถไปลงเรียน take course ออนไลน์ได้ที่ Future Skill นะคะสำหรับใครที่ห่างการเรียนไปนานมากๆ ไม่ได้เรียนภาษามาเลยหลาย ๆ ปี แล้วต้องการใบรับรองใบ certificate ที่ยืนยันกับสถานทูตว่าเคยเรียนที่ประเทศไทยมาก่อนนะ
อืมอืม
มันจะทำให้การยื่นวีซ่าของเรามันง่ายขึ้น ก็เอาโค้ดช่อง BeruArny ไปกรอกได้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
ดูรายละเอียดได้ทุกช่องทางนะ ไม่ว่า TikTok YouTube แล้วก็รายละเอียดเรื่องงานเดี๋ยวเราจะลง YouTube เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีเล่าเต็มๆว่าเราทำงานอะไรอะไรยังไงค่าแรงเท่าไหร่บ้าง
อืม
ติดตามใน YouTube เร็วๆนี้
ติดตามนะ
ไปก่อน